สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายพรก็มาฮอดป่าผักกูดแล้วเนาะค่ะเนาะ เสียงเว้าแจ้วๆ เสียงคนเก่าคนเดิมพี่น้องเอ้ย ยายพรคือเก่านั่นล่ะ พี่น้อง ฝนก็ตกห้ำข่อยเด้อพวกเนี้ย ข่อยก็คิดฮอดพี่น้องคือกัน พี่น้องก็ท่าเบิ่ง ข่อยก็คิดฮอดพี่น้องคือกันล่ะพี่น้อง คาแต่เฮ็ดงาน อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงาน 6 มื้อพี่น้องเอ้ย ยายพรก็ได้ มื้อนี้ว่างก็เลยฟ้าวมาเก็บผักกูดนะพี่น้อง มาเก็บผักกูด ฟ้าวเอาน้ำซอสไปให้ทางโรงแรม แล้วก็ฟ้าวมาเก็บผักกูดพี่น้อง ฝนพอตกลัดสลับบัดที่นี่ เอามา มาพี่น้อง มาเก็บผักกูดนำกันเบิ่ง เพิ่นก็ยังมีให้เก็บอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งดู ฝนก็สิห้ำยายพรไปนำบาดที่นี่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู อ้วนๆอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เพิ่นยังสิขึ้นมาอีกอยู่เนาะพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่ง เห็นไหมพี่น้อง เห็นบ่ ใจกลางของเพิ่น เพิ่นยังสิขึ้นมาอีกเด้พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย ยายพรก็สิได้กินผักกูดเบิดปีละพี่น้อง เป็นแนวนี่ ฝนก็ห้ำพี่น้อง เบิ่งดู เพิ่นก็ยังงามๆอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งดู เห็นไหม เดี๋ยวยายพรเอาผักกูดเข้าถุงกันพี่น้อง เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งดู ยังงามๆอ่อนๆ ฝนห้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฝนห้ำ ฝนห้ำพี่น้อง ให้พี่น้องเข้าไป โอ้ นี่ได้กอหนึ่งหลีนี่พี่น้อง นี่ได้กอหนึ่งอยู่ข้างๆกัน ยายพรก็บ่เห็นพี่น้อง เบิ่ง ก็ยังมีให้เก็บคือเก่านะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ยอดใหญ่ๆ อัวๆ คือเก่าล่ะพี่น้อง ป่าเก่า ป่าเก่าและป่าเดิมนะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้อง หมากอันนี้ก็กินได้เด้พี่น้อง อันนี้หมาก เบิ่งเนี่ย แล้วเฮาเข้าไปเบิ่งผักกูดกันเลยค่ะ ลุยกันเลย ป๊าด พี่น้องเบิ่งดู พ่อแก้วสะออนนำข่อยบ่พี่น้อง ข่อยละสะออน มายามใดก็งามยามนั้นพี่น้อง ผักกูดป่านี่แหม เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู ขึ้นมูลู่มีลี่อยู่พี่น้อง แต่ว่าป่าเพิ่นก็มุ่นเอเล่อยู่เด้ งัวก็มา ยายพรก็มาพี่น้อง เบิ่งแน่ งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย มา มา มาลุยเก็บซอยยายพรเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาบาดที่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอละสะออนพี่น้องเบิ่งแน่ มายามใดก็ได้หักโป๊ะโป๊ะยามนั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู พู้นน่ะ ยายพรยังสิได้กินอีกหลายรอบอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องพู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ย ขอละสะออนเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ พู้นน่ะพี่น้อง มู่ลู่อยู่พู้น บักใหญ่เลยพู้นพี่น้องทั้งพู้นน่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปเก็บทางนั้นพี่น้องเฮาเก็บทางนี้ซะก่อน <laughs> ขอโทษเด้อค่ะเด้อหันกล้องเร็วสะออนผักกูดพี่น้องยายพรสะออนผักกูดเลยหันกล้องเร็ว <laughs> ว่าเพิ่นยังอวบยังงามคือเก่าพี่น้องขอละสะออนเบิ่งแน่ ยังสิได้กินหลายรอบอยู่พี่น้องมึงดู โอ้ยแต่มันเพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู อยากเก็บเบิดอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าก็อยากให้เพิ่นได้ขึ้นเลี้ยงลำต้นเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ มันในอ่อนๆเป็นตาแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮาก็ต้องเอาไว้เนาะค่ะเนาะ อันใดเพิ่นมีต้นแก่แล้วเฮาก็จั่งค่อยเก็บล่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูนี่เบิ่งดู ทางนี้ก็ได้ เบิ่งพี่น้องต้นเพิ่นหนักน้ำฝนมาห้ำเพิ่น โอ้ยยังหักโปะๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ต้นนี่พี่น้องดู โพดพ่อคักบ่เบิ่งดู โอ้ย อยากหักเบิ่งเด้ คันแขวพี่น้องข้อยอยากหัก <laughs> แต่ว่าเฮาก็ต้องจงไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องข้างในเห็นบ่งามๆ เข้ามาเบิ่งข้างในพี่น้องมาดูมาดู โอ้ย พุ่นน่ะพี่น้องเปิดหาเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู นี่แหละเพิ่นว่าของดีอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ยเปิดหาเอาพี่น้อง พุ่นน่ะงามๆแม่พี่น้องโอ้ยขอละสอนเอาแต่จุ่มนี่ก็พอละพี่น้อง เอาแต่จุ่มนี่ก็พอกินละพี่น้องเอ้ยเบิ่งนั่น พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่โอ้ยมาทางนี้พี่น้องจังค่อยสิเห็นน้ำ พี่น้องจังค่อยสิได้ลุ้นหักโป๊ะๆน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เห็นไหม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนี่ พี่น้องซองหาเบิ่งซอยข่อยดู แต่คืองามค่ะแค่พี่น้องหาเปิดหาเอานี่เบิ่งดูนี่ เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นหมู่ลู่มีหลี่ยินแถวหมู่นี่เบิ่งดู เบิ่ง โอ้ย อันนี้หักละพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย คนละสะออนพี่น้อง เบิ่งแน่ พ่นหน่อยๆ เจ้าก่อนี่ โอ้ย เบิ่งแน่ หมุนป่าขวกๆ พี่น้องเอ้ย ยายพรก็ได้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูนี่ เบิ่งซอยข่อยดูพี่น้อง งามคักบ่ ฮะ เบิ่งดูนี่ เบิ่งแน่ โอ้ย เบิ่ง โอ้ย เพิ่นอ่อนหลายเพิ่นหักพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย สะอ่อนเด้ เบิ่ง ลวกนี่หวานจ่วยๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูนี่ ถ้าลวกนี่หวานจ่วยๆ พุ้นเด้พี่น้อง เบิ่งดู งามคักงามแน่พี่น้อง พุ้นถ้าลงไปอันเก็บอยู่ทางพุ้นเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง หม่องนี่ก็งามคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งซอยยายพรเด้อนี่ มันก็เป็นตาอยากเข้าป่าดูอยู่นะพี่น้อง มึงดู งามๆ ที่อยู่เด้พี่น้อง มึงดู โอ้ย ถ้าฮู้จังซี่ยายพรก็สิบ่ลวกแช่แข็งล่ะพี่น้อง ยายพรสิเที่ยวมาเก็บกินอยู่สดๆ มันค่อยแซ่บเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ โอ้ย ยังงามๆ อยู่พี่น้อง เบิ่ง ยังสิได้กินอีกรอบหน้าอยู่เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ย อยากงามคักเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่ เพิ่นยังขึ้นอยู่เด้พี่น้อง ยังขึ้นขึ้น ยังขึ้น ยังงามงามอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งแน่ มึงดูสะอ่อนนำข่อยบ่พี่น้อง เบิ่งแน่ อ่อนๆ อัวๆ ฝนแฮงตกให้เพิ่น เพิ่นปัดแฮงอ่อนคักพี่น้อง มึงดูนี่ งามๆ เลยนี่ มึงดู โอ้ย สวยๆ งามๆ เลยค่ะ เบิ่งแน่ โอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง อ่อนๆ เลย โอ้ย ฮอยงัวเพิ่นมาเตะล้ม ล้มสะล้มทรายเพิ่นตัวนี้พี่น้อง เบิ่งดูนี่ พุ้นนี่ ยังโมลูมีหลีเลยพี่น้อง เบิ่งดู โอเคนะคะ เก็บลุยกันเลยเฮาพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิ่งยายพรเปียกมอดยอดฝนตกพี่น้อง แดดหัวตะมาพี่น้อง มา มาลุยกันเลยพี่น้อง มึงดู เพิ่นก็งามคักงามแน่อีหลีเด้พี่น้อง มึงดู มึงเนี่ย โอ้ยเพิ่นก็งามคักอีหลีพี่น้องมันเป็นตาสะอ่อนเด้ แต่มันงามคักเด้อผักกูดดงนี่พี่น้องเอ้ย โพดพ่อพี่น้องเอ้ย ยังไง พูดนะพี่น้องทางในพูดเห็นบ่ ยังบ่รู้มีลีอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่เบิ่งยายพรพาไปทางในดูพี่น้อง พา หมุนป่าเขามาทางในดูพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะป่าผักกูดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เพิ่นยังสิขึ้นให้เฮาได้กินตลอดเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ต้องแห้งบ่ได้พี่น้องน้ำฝนหล่นใส่ข่อยเปียกมอดยอดผลยายพรบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เสียกระดำแล้วพี่น้องเอ้ยเสียคนเก่ง สุดเก่าพี่น้อง คนเก่าคนเดิมเสียงเก่าพี่น้องเว้าแจ้วแจ้วอยู่ในป่าผักกูดนี่แหละ พุ่นน่ะพี่น้องสองอันใหญ่ๆเห็นบ่ เห็นน้ำข่อยบ่ อ้าย หมุนเอาพี่น้องหมุนเอา เบิ่งแน่ มันงามพี่น้องเบิ่ง ก็เป็นสะอ่อนอีหลีเด้อพี่น้องเบิ่ง โอ้ยมีแต่ปลาผักกูดพี่น้องเลยมาทางนี้พี่น้อง มาทางนี้พี่น้องมึงดู พุ่นน่ะยายพรน่ะได้หลายเติบบ่ได้พี่น้องมึงดู เห็นบ่ยายพรได้หลายเติบแล้วได้หลายลวกแล้ว เบิ่งพี่น้อง หมูลูข้างในเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ยแต่มันงามคักหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ คอยละสะอ่อนพี่น้องเอ้ยมายามใดก็ได้ รอบหน้าข่อยก็สิมาเก็บอีกถ้าเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย ได้กินอยู่ตลอดล่ะเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย ยายพรได้กินตลอดเลยล่ะ อยากยามใดก็สิมายามนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ เดี๋ยวมาทางนี้พี่น้องบาดที่ไหน เห็นบ่เนี่ย งามๆเลยพี่น้อง โอ้ยแต่มันงามมันอัวคักเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะ พี่น้องเห็นน้ำข่อยโอ้ยบาดที่นี่ใครอยู่ยายพรบ่เหยียบขี้งัวพี่น้องเละตุ่มเปะเลย คือหอมดีแท้เนาะ หอมขี้งัวบ่พี่น้องหอมขี้งัวนำข่อยบ่ เบิ่ง เบิ่งเหงานี่ดูพี่น้อง เห็นน้ำยายพรบ่ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย โอ้ยแต่มันหมุนยากพี่น้องเอ้ย ใบผักกูดไปต้องกล้องกล้องก็เลยดับพี่น้อง <laughs> กล้องข่อยก็ดับ มันฝนตกถือเพิ่นบ่น้ำฝนตกถือเพิ่นบ่พี่น้อง เบิ่งแน่งามๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง แฮงหม่นบัดแฮงพ้อตัวนี้พี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งเข้าไปข้างในอีกพี่น้อง พุ้นน่ะ งามๆ เบิ่งดู เอ้ย โพดพ้อคักนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ มาเบิ่งซอยยายพรแหน่พี่น้องเอ้ย มันงามคัก มาเด้อ ผู้ใดสิมาเที่ยวหายายพร ว่าแม่นเพิ่นสิเบิดบ่ได้กินกะยังสิได้กินตลอดเลยพี่น้อง มึงดูนี่ มึงดูพุ้นน่ะ มูลู่อยู่นี่พี่น้อง โอ้ย งามคัก งามคัก งามแน่พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย โอ้ย ผักกูดข้อยกะหักพี่น้อง เพิ่นกรอบหลาย ฝนตกให้เพิ่นพี่น้อง ถุงข่อยก็อยู่ข้างนอกพี่น้อง ไอ้ถุงข่อยอยู่ข้างนอก อ่อนๆ อัวๆ พี่น้องเอ้ย สะออนนำข่อยบ่ มึงเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง มึงดู มึงดู เห็นบ่พี่น้อง เห็นนำข่อยบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย งามๆ พี่น้อง โอเค พี่น้อง เดี๋ยวหมุน เดี๋ยวยายพรพาหมุนไปทางนั้นพี่น้อง พุ้นน่ะ หนาตึบพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้พุ้นน่ะ ถ้าแม่นเล่นบักลี่นี่บ่เห็นกันพุ้นเด้นี่พี่น้อง โอ้ เสียงระฆังดัง 8 โมงครึ่งละ 8 โมง 40 46 พี่น้อง ระฆังดังเป้งๆ ละ 8 โมง 46 เพิ่นสิตี 9 โมง 46 เพิ่นก็ตี พี่น้อง ตีทุกชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ระฆังโบสถ์พี่น้อง พี่น้อง มึงมาเบิ่งมุมนี่ ระฆังโบสถ์ดังเป้งๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นละหัก มื้อนี้เพิ่นกรอบคักพี่น้องเอ้ย ผักกรอบคักหลาย เพิ่นละหัก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งซอยแหน่ เบิ่งพี่น้อง ยายพรได้งามๆเลยเบิ่งนี่ อัวๆเลยพี่น้อง เบิ่งซอยข่อยดู เบิ่งแป้นจางปาง เบิ่งแป้นจางปางพี่น้อง งัวเพิ่นก็มาหากินคือกันล่ะข่อยว่านี่นะ เพิ่นมาเฮ็ดมันหักเพิ่นก็สิกินบ่เหรอ เบิ่งแน่งามๆพี่น้อง โอ้ย นี่นะมุมหนึ่งพี่น้อง มึงดู มึงเนี่ย งามๆ อัวๆพี่น้องเอ้ย ขอละสะออน สะออนต้นผัก สะออนต้นผักกูดพี่น้องเอ้ย เพิ่นงามหลายเบิ่งเนี่ย บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย 8 โมงกว่าๆ แป่งๆ เสียงระฆังตีพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย พี่น้องเบิ่ง ป่าผักกูดพี่น้อง งามๆ พุ้นน่ะดงผักกูดอีหลีอีหลอเด้พี่น้อง เพิ่นใหญ่เพิ่นสูงเพิ่นงามคักอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งแน่ โพดพ่อเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องสะออนนำข่อยว่าพี่น้อง มายามใดกะงามอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามๆ พุ้นน่ะพี่น้องอยู่ เบิ่ง โอ้ย งามๆสวยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง มาไปทางนี้พี่น้องเบิ่ง หนทางออดหลอดนี่พี่น้อง เห็นแต่ทางออดหลอด ฮอยงัวหม่น ยายพรก็ได้หม่นนำงัวซั่นแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณโลดแล้วนี่ ยายพรก็ขอบคุณคุณงัวแล้วล่ะค่ะ ที่เพิ่นมาเฮ็ดทางออดหลอดให้ยายพรได้หม่นนำเนาะค่ะเนาะ กะซั่นก็ฮกคักเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อ เพิ่นก็ฮกอีหลีเด้ ทั้งฮกทั้งหนามพุ้นเด้พี่น้องนี่ เบิ่งแน่ งามๆพี่น้อง เบิ่งดู เห็นนำยายพรบ่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งฮอยเพิ่นหัก โอ้ย งัวก็มาเฮ็ดหัก เบิ่งแน่ งามๆ อัวลัวพี่น้องเอ้ย โพดพ่อคัก โพดพ่อแน่ นี่นะพี่น้อง อันหนึ่ง ตุปุอยู่ เบิ่งพี่น้องงัวมาเบิ่งดูนี่ <laughs> เอาเมียโต เมียโตงามพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> ปาดฉัน ปาดฉัน